สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้การพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันกันนะคะ เรามาเริ่มด้วยบทแรกกันเลยก็คือการทักทายและการแนะนำตัวค่ะ เราจะมาดูหัวข้อการทักทายกันก่อนนะคะ การทักทายแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ การทักทายแบบกำหนดช่วงเวลา และการทักทายแบบไม่กำหนดช่วงเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทักทายแบบกำหนดช่วงเวลากันก่อนนะคะ การทักทายแบบกำหนดช่วงเวลานั้นนะคะ เราจะแบ่งวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ออกเป็นสามช่วงเวลาด้วยกัน นั่นก็คือตอนเช้า ตอนบ่าย และตอนค่ำค่ะ สำหรับในตอนเช้านั้นนะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงวันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะทักทายกันว่า Good morning Good morning ต่อไปค่ะ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนั้นเราก็จะนับตั้งแต่หลังเที่ยงวันเป็นต้นไป จนถึงหกโมงเย็นค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะทักทายกันว่า Good afternoon Good afternoon ต่อไปนะคะ จะเป็นตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นนั้นเราก็จะนับกันตั้งแต่หลังหกโมงเย็นนะคะ ไปจนถึงก่อนนอน หรือเที่ยงคืนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะทักทายกันว่า Good evening Good evening เอาละค่ะ เรียนรู้การทักทายแบบกำหนดช่วงเวลากันไปแล้ว เรามาดูการทักทายแบบไม่กำหนดช่วงเวลากันนะคะ สำหรับการทักทายแบบไม่กำหนดช่วงเวลา ไม่ยากเลยค่ะ ก็มีอยู่สองคำนะคะที่จะแนะนำก็คือคำว่า hello hello มีอีกคำหนึ่งค่ะ hi hi สองคำนี้ก็แปลว่าสวัสดีนะคะ ใช้ทักทายได้ทุกเวลาเลยนะคะ เพียงแต่ว่า hello จะใช้กับบุคคลใดก็ได้นะคะ แต่ส่วนคำว่า hi ก็มักจะใช้กับคนที่เราสนิทสนมด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับผู้ที่เขารู้จักกันแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เขากล่าวสวัสดีกันไปแล้ว เขาก็จะถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือเปล่านะคะ สำหรับประโยคที่จะถามว่าสบายดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีประโยคดังนี้ค่ะ How are you? How are you? หรืออีกประโยคนึงค่ะ How are you doing? How are you doing? เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองจำกันไปใช้ดูนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เขาถามเราว่าเราสบายดีไหม ถ้าเราบอกว่าเราสบายดี เราก็ตอบได้ว่า I'm fine. I'm fine. มีอีกประโยคนึงค่ะ I'm okay. I'm okay. หรือถ้าจะบอกว่าสบายดีมาก ก็ตอบสั้นๆได้ว่า very well. Very well. ถ้าบอกว่าค่อนข้างสบายดี ก็ให้พูดว่าดังนี้ค่ะ Quite well. Quite well. ต่อไปเราก็ควรที่จะกล่าวขอบคุณเขานะคะ การกล่าวขอบคุณก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็พูดได้ว่า Thanks. Thanks. หรือเราอาจจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า Thank you. Thank you. เห็นไหมล่ะคะว่าการทักทายและการถามสารทุกข์สุขดิบนั้นไม่ยากเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้อยากจะขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะถามเขากลับไปว่าเขาสบายดีไหม เราก็ถามเขากลับไปได้ว่าแล้วคุณล่ะ คุณสบายดีไหมนะคะ ก็มีสองประโยคง่ายๆค่ะ And you? And you? How about you? How about you? สองประโยคนี้นะคะ ก็แปลว่า แล้วคุณล่ะ คุณสบายดีไหม